โอ้ อะไร โอ้โห เป็นไงครับลูกนี้ นะครับ นิดเดียว นี่ ห่วงนี่ห่วงโอ้โห นี่ห่วงทำได้ยังไงเนี่ย แตงโม แตงโมเก่งมากครับล้วงกระเป๋าหน่อยหยิบ แตงโมแตงโม ลูกที่สองยังเป็นอยู่ เอาชื่อต้องอ่านกันนะใส่ถูกหรือเปล่า ทีปีครับโอ้เพลงที่สวยจริงๆครับโอ้โห บอล movement นี่สวยงามมากๆเลยนะครับ เอา ควักออกมาโอ้โห ครับเบอร์31มาบอล อ้าว รีเวิร์ส ได้ครับไม่ดีเลย หวังว่าในครึ่งหลังเราจะโดนแบบได้ คือเป็น เราสัมภาษณ์พี่อ้ำ อำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวครับกลับเข้าสู่เกมนะครับทาง PCM rebound มาแล้วก็ สาดเข้าไปครับผม ไม่ ทันครับ มาที่พี่อ้ำนะครับพี่อ้ำสต็อปยิงโอ้โหคนนี้นี่ชัวร์จริงเลยนะครับ คนนี้ชัวร์มากๆ อาศัยจังหวะไม่เยอะครับแต่ว่าแต่ละครั้งนี่คือได้แต้มตลอด สั่งแผนแล้วครับ โอ้โห ห่วงก็ยังดูดลูกของพี่อ้ำลงไปนะครับเกมนี้ก็บอกเป็นเกมของ มองหน้าเหมือนน้องแอ็กซ์มีอะไรจะพูด เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ บอกได้นะครับ เอาน้องกายตื่นแล้วนะครับ ของศิริราชนะครับหลังจาก รับประทานอาหารค่ำกันอย่างหรูหราโอ้พี่ตาลูกแรกลงเก็บได้ครับเก็บได้ครับตบมือเลยครับตบมือหน่อย หนึ่งสองโอ้ โอ้ลูกนี้ สลิม โอ้ สองโอ้โห ยังมุดไปได้นะเนี่ยดูมันก็มีแค่นั้นเอง พัตเตอร์ครับโอ้ส่งข้ามหัวมาเลยลูกนี้สวยงามจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการจ่ายบอลและการจบที่ กัปตันครับโอ้โห ส่งมาให้น้องปิงครับน้องปิงถึงกับยกมือเยี่ยมเลย โอ้ เน้นแป้นลงไปนะครับลูกนี้เหลือช่องว่าง10 คะแนนเท่านั้นนะครับ